สวัสดีครับ TAXI STORY คลิปนี้ผมจะนำเสนอวิธีการเติมน้ำยาแอร์ Chevrolet Aveo รุ่นปี 2008 อาการเสียมีดังนี้ครับ ตัวอย่างลิ้นวาล์วหัวศร มาเริ่มต้นกันเลยครับ เช็คแรงลมสวิตช์และความเย็น ลมแรงแต่แอร์ไม่มีความเย็น ตรวจเช็คหารอยรั่ว หม้อน้ำปกติ พบจุดหัวเติมไฮมีคราบน้ำยาแอร์ หัวเติมโลปกติ คอมแอร์ปกติไม่มีรอยรั่ว สเปคน้ำยาแอร์และน้ำมันคอมแอร์ เกจวัดแรงดันน้ำยาแอร์ หมุนปิดวาล์ว หมุนเปิด open ก่อนเสียบหัวเติม เพื่อไม่ให้น้ำยาแอร์ดันพุ่งออกมา สายสีแดงเสียบต่อกับหัวเติมไฮ สายสีน้ำเงินเสียบต่อกับหัวเติมโล สายสีเหลืองต่อกับถังน้ำยาแอร์ จากนั้นหมุนเปิดวาล์ว เมื่อต่อสายอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้มาดูเข็มเกจวัดแรงดัน ฝั่งโลมีระดับน้ำยาต่ำ หรืออาจจะไม่มีน้ำยาเลย ไล่อากาศออกจากท่อสายสีเหลือง หมุนเปิดวาล์วโล เพื่อปล่อยให้น้ำยาแอร์ไหลเข้าสู่ระบบ เปิดปิด ค่อยๆเติมเข้าไปทีละนิด สตาร์ทเครื่องให้ระบบทำงาน เปิดสวิตช์เปิดพัดลมและน้ำยาแอร์ให้สุด เพื่อให้คอมแอร์ทำงานตลอดเวลา เปิดประตูทุกบานเพื่อไม่ให้คอมแอร์ตัด ตรวจเช็คอุปกรณ์หลังจากสตาร์ทเครื่อง เปิดเติมน้ำยาแอร์เข้าไปอีกให้ได้ค่า 40 psi ตอนนี้ได้ค่าตามต้องการแล้ว ฝั่ง Low ได้ 40 psi ฝั่ง High ได้ 180 psi จากนั้นให้ไปเช็คระบบไฟแรงลมและความเย็น คอมแอร์มีเสียงตัดปกติ ลมแรงแอร์เย็นปกติ จากนั้นถอดสายอุปกรณ์ออก สตาร์ทเครื่อง จากนั้นใส่น้ำที่วาล์วหัวเติม เพื่อทดสอบรอยรั่ว น้ำนิ่งไม่มีฟองอากาศดันขึ้นมา จากนั้นเป่าลมไล่น้ำออกจากวาล์วหัวเติมลิ้นหัวศร ปิดฝาครอบให้สนิทเพื่อป้องกันฝุ่นและความร้อน ตอนนี้ก็เริ่มมีน้ำมาเกาะตามท่อแอร์แล้ว แสดงว่าระบบแอร์ทำงานปกติ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว คลิปนี้เป็นการเติมน้ำยาแอร์ครั้งแรกของผม หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยล่วงหน้าด้วย หากท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ